ทางไป
เอาไปไปไปพูดลงทางพูดแล้ว
เออเที่ยวมา
พิจารณากันคักเถอะ
เอามาให้คนมันรู้นี่จะได้กระโดดเนาะ
หาสัมภาษณ์ได้ไปได้ลงตึกว่านะ
อ่าลงตึกปากกะปลาชิวปลานองน้อยนองมันลายมันดองดีป่าเนี่ยนะ อ่า คักอะไรเนาะ เบิ่งว่ากูกูโกดกาบ่กดมันตีบ่น้ำลึกบ่
บ่แง่เนี้ย แถวนี้บ่เลิก
เบิ่งเบิ่ง
อะไรลง
แทงแทงอาตัวลึกนะ
โอ้
เบิ่งเบิ่งหางก็ได้
จะย่อขึ้นก็
อย่าย่อขึ้นชุงหลายทิ่มลงเลย
มาหรือบ่ได้มันปลาซิว
ได้ได้ได้บ่ย่านบ่ได้นะ
เจ้าแก่เดี๋ยวน้องๆเงินเอามาแย่งเราไปนี่บาดละคู่โลก
น้ำนี่กับขี้ตุ่มนี่ก็ป้า ขนาดเลย คักไอ้กู้ข้าวเจ้าคือ
เอามันขึ้นมาสาวมันนี่มึงเป็นน่ะ สาวสาวตีนมันเอาปลาขึ้นน่ะเมื่อต้นเขาไปหอดแก้มมันก็ สาวขึ้นสาวขึ้น
ป้าป้า ป้า
คักเด้ปลาซิวน่ะออกอ่ะคัก
สาวสาวสาว
เอาไปเพิ่มพี่น้ำมาพี่น้
สั้นก็แล้วมันยุดมาเลยน้ำไผ่มาเหมือนมาเบิ่งเอาเด้อ
เม็ดเม็ดเนาะโอ้ย ค่อยค่อยออกก็ย่ามันนะป่าเยอะคำนี้ได้ป่าเยอะ
สาวคนนี้
โอ้ยขี้ควายเว้ย
ตามโห
เออ
ทางน้อยมา
ขึ้นมอม พี่สองเบิ้งแม่จะเล่าปลาซิวลงเลย เออเฮ็ดเฮ็ดเป็นโต้งโต้งลงจับตี
สาวเขาเลยต้น
เออสาวเขาเปิ้ลตั้ม
หมายมันมีได้กระปูก็เขาจะขี่มา
เอาปลาซิวเด้อ
เออเอาปลาซิว
หลายค่อยๆค่อยๆ เปิ้ลว่าฮุบเพื่อกันนี่ไหม
มาไว้ในตัวใหญ่ไปเมื่อไหร่
ต้องการแต่ปลาชีอยู่ได้บ่าวอื่นบ่าว
เข้ามาพี่เข้ามาพี่
ปลามันดองแล้ว
เฮ้ย
เบิกได้ปลาเตะไปรับผิดชอบได้
เปิ้ลเปิ้ลดึงมาพี่ มาพี่
เออใครมันดองมาอยู่
เลือกกระเป๋าบ่
อ๋อตัวดองคักเลยว่ะดิ
อยู่ยังล่างเขาก็เลย
มาพี่
อ๋อเอาเลยดองมึงก็เจ็บโหแล้ววะ ขอให้มันดองเอาก่อนเปิ้ล มันดองเอาก่อนปลาดองเอาน้ำเนี่ย เออ
จึงไว้จึงไว้
อ๋อ
ปลาซิวซ้ำซิเอา ขันเอาขันแก้ไปนี่ก็เบิ่งเอาเนาะ
อ๋อปลาปลาเนี่ย
เอาปลาปลา
ปลามันดองเอาก่อนจะพายปลาปลาดองเอาก่อน
โอ้ย
บ่ต้องเอาดอก
เอาลงเอาลง
เอาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยสู้ได้สู้ได้เอา
ยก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 ขึ้นมันนี่ยกขึ้น
ขึ้นขึ้น
โอ้ย
เลยเอา
ใช้ป่าน่ะบัดนี้
เอาล้างก่อนล้างก่อน
เผาขึ้นสูงได้ปลาน้อยปลาใหญ่ตายจะได้
เอาปลาปลาใหญ่ปล่อยออกปล่อยออก
ป้านะ
ไปเพิ่มบ่ เว้ย
เอาอ้อนั่นตัวเยอะนะเอาตัวน้อยนะอ้อนะ เพิ่มเยอะ
ป้า
พอทีมดีกว่า
ปากยังอยู่
มันจะมาตายบ่เอ้า
เอาก็ยังมันตายแล้วเฮ็ดได้ไหม
มันมี
เด้ปลาปากน่ะบ่ออกก็จะปลาปากปลาในข้าแย่งหั่นละ
ป้าเอาเนาะ
เออ
เอามีตาย
เอาทีมแล้วปุ่มปั๊บปุ่มปั๊บว่ามันก็ตายเลยป่า
เอามันเข้าโกนพุ่นละ
เราลงไหมใช้เราไปนะไหมเอาไปเรื่องเขา
โกนเลยเด้
เอาลงน้ำนี่ไหม
อ๋อปลากินหญ้าตัวนี้ใหญ่เลยมันก้อยนะ
เอาปลาอันนี้ออกกันเฮ้ย
ปลาปลาคำมันบ่นี่ปลากินหญ้าเนาะ
แต่ย่านไม่ได้เอาก็ย่า
บ่ยากบ่เนี่ย
ปลาที่แรก
เอาปลานี่ก้อนก็ได้ยังจะได้เอาปลานี่
เอาออก
เออ
เอาขึ้นไปไปเอา
เอาปลาออกก่อน
เอาปลาเยอะเอาก่อน
มันหลายนะมันมันตายปรากฏนะ
เปิ้ลไปอ้อนทางหน้าเปิ้ลนะป้าป้าน้อย
อย่าพาเช้าขึ้นมา
อย่าพาสาวปลามันนอนอยู่น้ำก่อน
เออ
ปล่อยปลาน้อยก่อน
ปล่อยปลาน้อยปล่อยปลาใหญ่ออกก่อนอย่าว่าปลาน้อย
ปลาน้อยหรือปลาใหญ่เนี่ย
ป้าป้าน้อยเอาไปเยอะ
น่าใช่
เอาโลดเลือกเอาโลด
อย่าพาปล่อยปลาเอาเขาจะเอาลายน้ำเทวิตโอ้ยเพราะฉะนั้น
มามอมนั้น
โอ้ยเต่งกับเปลี่ยนไปเลยมาเทาะชนี่นะเทาะชโลนี่นั่น
มันเอามาฮอดแล้ว
เอาไปเพื่อปลากินยาคือปล่อยตัวนี้นะตัวน้อยๆตัวนี้
อ๋อแม่จะ
นี่นะพ่อนะไหม ตัวเยอะนะเอานะ
แบบมันมาเคย
อ่ะเทาะมา
เจ้าโซนดินโป้ยตกใจ
เอาขึ้นไว้มื้อไว้ก้อยมื้อเลยก็ได้ ให้กินมื้อนี้ดิ
เอา
เออ
ทำอื่น
ป่านั้นนะจ่าโตนะ
บ่ได้ ตึก
โย่แก้เอาไว้นี่เลยแหละมื้อกันกันอยากได้บ่บ่พอส่งนะเดี๋ยวนี้
มันเอาจะเจอคนมันเอาติดหลังกูตัวนึงถ้าได้อย่างท่า
เป็น
ฮะทอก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 สักครู่ลบต้น
เทาะชนี่ก่อน
ชนิดนี่
ล้างขี้ตมก่อน
นี่นี่ล่างขี้ต้มก็มันไหล
บ่จะพาล้างปลาเยอะสิตายเนี่ยจะเล่าสิตาย มันเมาโตตรงนี้ อ่ะตรงนี้จะเล่า เมาคูนเมาคูนพี่น้องบ่แม่นเมารถเมาเหล้า
เอาคือบ่เทาะชนี่เองคุณนะ
นี่
เยิ้ม
จำว่าป่าตัวนี้อย่าเทาะเด้อ
คนฟังน้อง
เอามาตัวใหญ่ๆไม่ขายตัว
เออตัวใหญ่ๆไม่ไข่
อุ้ยบ่เอาป่าหลายๆนะ
เอาไหมมา
เออปลาไหลด้วย
เอาไว้เฮาได้ตัวนี้ได้ เอามามามาบ่บ่ปล่อยได้ปลาลาดอ๋อปากยานนะเพิ่น
ปลากินแลบเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อปากยานอ๋อปากกินแล้วอ๋ออ๋อปาก
ปลามันจะตายเลย
อ๋อ ปลาลาดเอาขึ้นมาพี่เด้อปลาลาด
เอามอม
ปลาทหารบ่
สิเลิกปลาน่ะปลาลาดนะ
นี่
เอามาได้ตัวนั้น
เลยเนาะ
ใช่เออใหญ่
งานเฮาเฮ้ยสมน้ำหน้ามากินแห้งเฮานะ
ถุงมือเลอะอยู่เฮิรนก็ได้
ใส่หมกปลาแดะรถ
จอนได้พอแห้ง
เอามาเพื่อนปลาหินนี่นะ
ตาย
เอาล่างล่างล่างแง่งเพิ่น
เอามีเอาอีบ่พ่อบ่
แล้วนี่ตัวเยอะกว่านี้ปลาซิว
นี่อำเนี่ยนี่อันนี้แต่งว่าอะไรให้ลงกับอีตาจันทลีว่ะ
มีบักผักนี่นะ
ได้อยู่ในเฮือนมันอยากก้อยเขาอีไหนอ่ะ
ตัวใหญ่ตัวนั้นเธอไปปล่อย